เลิกงานยามแลง ตะเวนแดงลับลงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง ไปถึงทิวทุ่งท้องนา คิดฮอดแม่พ่อสำบายบ่น้อยามลูกจากมา ฝาเฮือนแอมตองมุงหญ้า หลับตายังจำฝังใจ มาอยู่เมืองไกล บ่อุ่นใจคืออยู่บ้านเฮา หาปลาหน้าหวานเกี่ยวข้าวพองขึ้นเล่าลาบขมต้มไก่ หนาวหมอกจางจางไอดินกลิ่นฟางยังค้างในใจ หอมเอ่ยหอมกลิ่นข้าวไหม้น้ำตาสิไหลยามคิดฮอด
สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานในต้อยครับผม วันนี้นะครับผมมาเบิ่งน้ำพองครับต่อครับผมหลังจากที่ โอ้โอ้โอ้ครับเอาครับเอาครับปะเนี่ยเอา ฮัดกวักใส่เรือเลยครับง่ายครับผม <laughs> ยกสะดุ้งเฮ็ดง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องเข้ามาเอาปลาดูๆนะครับเพราะว่า ไอ้ มันนั่น ปลาสิตายครับผมเพิ่นเอาทิ้งไว้โดนเนาะ ปลากระโดดดีอยู่ครับผมฟังนี่ โอ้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 ปลาตัวปลาตัว โอ้ปลาครับ ได้หลายอยู่ครับผม แม่น้ำบนจิตใจเรือครับ เอา ออกบ่ สองตัวครับผม เอาเอาเอา เอาเอาเอา ปลามาโดดข้างแน่เถอะครับผมสะดุ้งอะบักใหญ่มันก็ยังสิโดดออกนะครับ
บ่ไอ้น้องบ่ทันได้มาหายาย
ว่าตาร้องอยู่ว่าพ่อได้ฮะ
บ่ได้หายาก
ขวดแดงนี่มันอยู่หรอ
วัดตรงนี้มันรักบ่
ผู้อื่นได้ละย้ายหลัก
ไม่ย้ายนะมันไม่ใส่เนี่ยขอย้ายไปบ่ได้
ปวดมาแต่ในเว้ยอยู่นี่มีตลักด้วย
เอาลักยาว
มักรุ่นไหนมักรุ่นกี่แข้ง
เลยท่าละสิ
รุ่นเท่าแขนน้อยก็แขน
ป่าบ่ถือว่ามันไข่แล้วมันหนาวๆร้อนๆ
ใส่ขาเดียวนะ ขาเดียวเลย
เอาเด้อวัดอันนี้มีรักกันเนี่ย
ฮะ
ได้ยาวละ
โอ้ได้หลายอยู่ครับผม
เอาไปหากับจับเป๊กเอาเมียบ้านหลังตัวนี้บ่ รถมาจอดอยู่นี่ มันหนังนี่ก็ต้องให้หลักแล้วเนี่ย
เจ้าก็ลากขึ้นเนาะ เจ้านี่ก็ลากขึ้นเมื่อกี้
ก็ยังว่าดี ลงไปยังมันตัดหลายเลย
ตั้ง
ว่าเหยียบลำนั่นละเหยียบลำนั่นน่ะจันวันนี้ออกมา รถทั้งนี้ก็ไปหมดเลยมัดกับมาอยู่กันนี่
เอาเอาปลากระโดดดีอยู่ครับผมปุดะปุดะ นะครับ ช่วงแรงๆนะครับก็ยังถืออยู่แต่ก็บ่ได้ถือหลายนะครับก็ถือว่าถือนะ <laughs> แต่ก็แบบ บ่หลายนะครับ
เจ้าก็ล่อนเลี้ยวเจ้าแกเลี้ยวลงขึ้นเลย คนมองขามว่าถ้าปลาพุดพวกกิน มันให้เจ้าไปซื้อมันให้เจ้าได้หลาย วัดบ้านนู้นพาว่าบ่มีคนเก็บ ไปพุ่นกับเลี้ยนี่แหละมันหลายอ่ะ ถึงได้หลายโอ้ยว่า แต่ว่าเนี่ยพากันแล่นเลี้ยลงมาว่าพ่อเจ้าเก็บที่นั่นเนี่ย ไปคือว่าคนไปบ่ฮอดยังมีอีกอยู่ แล้วก็เจ้าที่สิบสอบวะ
บานบ่สะดุ้งเจ้าของ ยามบ่ถึกอ่ะ
แต่ว่าไม่ได้ปลากันดอกว่าไม่เลี้ยงสะดุ้งโอ้ยสะดุ้งก็ขา เงี้ยปลาตึ้งว่าตึ้งตึ้งตึ้ง ว่า เมียอยู่ รอทานรถโดยสารอยู่ รถโดยสารยังไม่มา เอาแม่มาฮอด2 ทุ่มคนละสำรองไว้มาเนี่ย
ว่าถอยรถลงมาใส่เอาอยู่ที่รถ
2 ทุ่มเป็นที่ตั้งเด้อ ฮะ เบิดดอก
นี่นะครับ เมื่อกี้นี่เพิ่ง
มีกำลังมั้งจ้า
2 บาท 3 บาทของอัน ยายไพนะครับเพิ่งดูเต็มลำเรือเพิ่นอยู่ครับผมป่า
ขอพรจากรูปแม่พ่อ พรุ่งนี้สิไปสู้ต่อ หายท้อลูกสิโอนเอา ฮอดมือพาป้าตรุษจีนพุ่นเด้อสิเมื่อบ้านเฮา พร้อมหน้ากันอยู่พาเขา มีสุขมีเศร้าเล่าสู่กัน ฟัง
แดด